บ้านสินานนท์ บ้านสินานนท์ ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนดอก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง บ้านสินานนท์เป็นบ้านของนายกิมเฉียน แซ่อึ้ง คหบดีชาวจีนที่สร้างตัวมาจากกิจการห้างกิมเฮง โดยได้ทำคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองหลายประการ อาทิ ได้มีส่วนร่วมในการปราบเงี้ยว บริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์ และสร้างวัดเกาะวารุการาม จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหลวงกำจรวานิช ต้นตระกูลสินานนท์ โดยในปี พ.ศ. 2462 หลวงกำจรวานิชให้ช่างชาวจีนกวางตุ้ง ชื่อซุย หลีซัง สร้างบ้านหลังนี้ด้วยเงิน 14,000 บาท อาคารหลังนี้ถือเป็นอาคารหลังแรกในลำปางที่ก่อสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก บ่งบอกว่าอาคารหลังนี้สร้างขึ้นในยุคที่รถไฟตัดมาถึงลำปางแล้ว เพราะวัสดุก่อสร้างได้แก่เหล็กเส้นและซีเมนต์เป็นของที่ต้องสั่งซื้อมาจากกรุงเทพมหานคร และขนส่งมาทางรถไฟ บ้านสินานนท์เป็นอาคารสองชั้น โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคาเป็นหลังคาจั่วปลายตัด ลักษณะเด่นคือการวางผังพื้นอาคารแบบสมมาตร มีมุกกลาง ส่วนประดับตกแต่งเป็นซีเมนต์หล่อ อาทิ ลูกกรงระเบียง กันสาด ภายในอาคารใช้ไม้เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ ประกอบด้วยกระจกสี เช่น บานประตู ช่องระบายอากาศ ราวบันได ลักษณะการตกแต่งและองค์ประกอบสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลศิลปะอาร์ตเดโค บ้านสินานนท์ได้รับการบูรณะเมื่อปี พ.ศ. 2538 โดยคุณกิตติศักดิ์ เฮงสดีกุล การบูรณะส่วนที่สำคัญได้แก่ การซ่อมแซมหลังคา และซ่อมแซมลวดลายปูนปั้นที่หลุดร่วงให้เต็มตามสภาพเดิม นอกจากนี้ยังได้ทาสีใหม่โดยใช้สีเดิมไปเทียบกับสีที่บริษัทสีโจตัน เพื่อให้ได้สีที่ใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุด ทำให้การอนุรักษ์บ้านสินานนท์ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สามารถคืนความเป็นของแท้ดั้งเดิมของอาคารประวัติศาสตร์หลังนี้ได้อย่างน่าชื่นชม บ้านสินานนท์ได้รับรางวัลควรค่าแก่การอนุรักษ์เมื่อปี พ.ศ. 2548